สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะ การงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของการงานค่ะไพ่ใบแรกนะคะ6ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ9ดาบค่ะไพ่ใบที่3ค่ะสเตรนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำในสัปดาห์นี้อาจจะเจองานที่ค่อนข้างยากค่ะทำให้ท่านรู้สึกกังวลและก็เครียดพอสมควรเลยว่างานที่ท่านได้รับมอบหมายในครั้งนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่าท่านจะทำได้หรือเปล่านะคะแต่อย่างที่หมอบอกค่ะไพ่สเตรนบ่งบอกของคนที่มีความเก่งความสามารถนะคะละเอียดรอบคอบนะคะถ้าเกิดท่านใส่ใจละเอียดรอบคอบในงานตัวนี้นะคะท่านก็จะผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่คิดว่าจะทำไม่ได้นะคะท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะในด้านของการงานประจำนะ ส่วนท่านที่ลงทุนธุรกิจส่วนตัวค่ะหมอรู้สึกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดความกังวลในเรื่องของ จุกจิกทั่วไปนะคะอาจจะมีเรื่องจุกจิกมากวนใจท่านในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะท่านก็จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ High Priestess ค่ะไพ่ใบที่2 Temperance ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ8ดาบนะคะในด้านของการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะอาจจะมี มือเข้าซ้ายออกขวาอย่างเงี้ยนะคะการเงินค่อนข้างที่จะแบบ ไม่นิ่งเลยนะคะทำให้ท่านรู้สึกว่า มีความเครียดกังวลว่าจะมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้หรือเปล่าการเงินในสัปดาห์นี้ท่านจะหมุนเงินไปได้ไหมนะคะแต่หมอมองว่าท่านจะหมุนเงินได้นะคะไม่ว่าท่านจะติดขัดปัญหาอะไรนะคะอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอุปถัมภ์ท่านในเรื่องของการเงินนะคะทำให้การเงินในสัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ รู้สึกว่าตัวท่านเองเนี่ยถ้ามีในเรื่องของการติดขัดปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่อยากจะยืมเงินคนอื่นนะคะไม่อยากจะหยิบยืมเงินคนอื่นรู้สึกอึดอัดใจหนักใจที่จะไปพูดกับใครนะคะทำให้ท่านค่อนข้างที่จะ สู้ด้วยตัวเองค่อนข้างมากในเรื่องของการดูแลการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดท่านมีในเรื่องของการกู้นะคะหรือการที่จะต้องไปหยิบยืมเงินใครหมอมองว่าท่านมีโอกาสที่จะหยิบยืมเงินได้นะคะแต่ควรจะหยิบยืมแค่พอใช้เท่านั้นนะคะ ในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ7ดาบไพ่ใบที่2ค่ะ1ถ้วยไพ่ใบที่3ค่ะ7เหรียญนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วของคนที่เกิดวันเสาร์หมอมองว่ายังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะอาจจะมีในเรื่องของ การปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่นะคะไม่ตัวเราก็คู่ครองนะคะเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายนั้นสบายใจนะคะความลับนี้ไม่ได้เป็นความลับที่เลวร้ายนะคะสำหรับหมอนะมันเป็นความลับที่ ปิดบังไว้พูดไปเดี๋ยวอีกฝ่ายรู้สึกจะเสียใจอย่าพูดไปดีกว่านะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือบางท่านค่ะเป็นความลับที่ไม่อยากจะรื้อฟื้นออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเสียใจอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยคิดว่ามันเป็นความลับไปในทิศทางที่ดีก็คือไม่อยากให้อีกฝ่ายเสียใจอย่างนั่นเองนะคะในความคิดของหมอนะแต่ความลับสำหรับคนมีคู่นะคะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีอยู่นะยังมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ9ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2 1ดาบไพ่ใบที่3ค่ะ5ไม้เท้านะคะบ่งบอกว่าสำหรับคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าโสดได้ก็จะดีมากเพราะว่าถ้ามีใครเข้ามานะคะรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยถูกชะตาหรือ คุยกันแล้วเรารู้สึกว่าไม่คลิกกันนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากจะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้มากกว่าอยากจะโสดมากกว่าแล้วก็อีกอย่างบางท่านนะคะอาจจะมีในเรื่องของภาระนะคะความเครียดกังวลในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวอยู่แล้วหรือมีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วนะคะจึงไม่อยากมีใครเข้ามาเพิ่มเติมในชีวิตช่วงนี้ก็ได้นะคะก็เลยคิดว่าอยู่โสดๆแบบนี้ดีกว่านะคะในด้านของโชคลาภทางการเสี่ยงค่ะไพ่ใบแรกนะคะอัศวินถือเหรียญค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ6เหรียญไพ่ใบที่3ค่ะ4ถ้วยนะคะโชคลาภทางการเสี่ยงนะคะหมอมองว่าคนที่ในเรื่องของโชคลาภนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้จากยานพาหนะนะคะหรือเลขบ้านที่ดินต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะในด้านของโชคลาภทางการลงทุนทางการเสี่ยงนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนทางการเสี่ยงอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินนะคะหมอมองว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยนะคะเนี่ยมีเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะถ้าจะเสริมในเรื่องของโชคลาภหรือการลงทุนทางการเสี่ยงหมอแนะนำในเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะก็จะช่วยได้เลยทีเดียวนะคะในด้านของสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่สุขภาพจะแข็งแรงดีนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทานน้ำน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ในด้านของการเรียนการสอบการแข่งขันค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะไพ่ใบแรกนะคะเด็กถือไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2 2ถ้วยค่ะไพ่ใบที่3 6ถ้วยนะคะ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกรดบางวิชาก็ได้นะคะแล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชั้นนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเรานะคะจะช่วยให้เกรดเฉลี่ยของท่านเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้ว ผลการเรียนของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีนะหมอมองว่าด้วยความที่ท่านเนี่ย ขยันแล้วก็มีเพื่อนคอยช่วยคอยติวตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะคะแต่ว่าแค่ถ้าเกิดอยากปรับเปลี่ยนเกรดให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนบางวิชาเท่านั้นนะคะ ส่วนในด้านของการสอบการแข่งขันค่ะสำหรับคนที่มีในเรื่องของการสอบข้าราชการสอบเข้าหรือการโยกย้ายนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือการรับราชการในที่ต่างๆที่เราสอบแข่งขันไปเนาะก็มีได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเพื่อนนะคะหรือคนรู้จักนะคะก็จะทำให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะคะสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ค่ะไพ่ใบแรกค่ะ5ดาบค่ะไพ่ใบที่2 10ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ The Hangman ค่ะ บ่งบอกว่าสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานนะคะภาระในเรื่องของการงานบางท่านค่ะไม่ได้ทำงานแค่1อย่างทำมากกว่า1อย่างทำให้ท่านค่อนข้างที่จะมีงานเยอะนะคะและอีกอย่างบางท่านค่ะเจองานที่ค่อนข้างยากตั้งแต่หมอพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วในเรื่องของการงานนะคะเจองานที่คนอื่นเขาไม่ทำทำไม่ได้มาให้เราทำนะคะแล้วก็เป็นงานค่อนข้างที่จะยากสำหรับเราแต่อย่างไรก็ตามค่ะอย่างที่หมอบอกนะคะ ท่านจะมีสติปัญญานะคะและจะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานนั้นนะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและก็ภาระต่างๆที่ติดขัดอยู่นะคะไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือชีวิตคู่อะไรต่างๆนะคะสถานการณ์ในสัปดาห์นี้หมอคิดว่ายังไงท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่า ท่านมี ความคิดนะคะที่แก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยตัวของท่านเองอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ